ใครที่อยากได้รับเกมฟรีนะครับก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผมจะมีแจกเกมฟรีนะครับทุกๆเกมในเรื่องที่ผมเล่นจบนะครับอยู่ในคลิปสุดท้ายนะครับผมตอบคำถามนะครับใครที่ตอบถูกเกี่ยวกับเกมที่ผมเล่นมาเนี่ยก็รับเกมฟรีไปเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
<laughs>
ออกไม้ดีกว่า
君はヒーローになれる。
โอ้ โอเดวาฮีโร่อะ อาจารย์อาจารย์โกโจ
เฮ้ยอาจารย์ประท้าอาจารย์ว่ะด่านไหน
ก็ต้องด่านไอ้นี่อยู่แล้วด่านสุ่ม
ด่านสุ่มเหรอ ถ้ามันสุ่มได้ลิงเอานี่จบเลยนะ
<laughs> ลิงเอา นั่น
เฮ้ยนั่งเรียน
โอ้สู้กันหน้าโรงเรียน <laughs> อาจารย์ต่อยกันหน้าโรงเรียน
มีไหมโรงเรียนโมโนมีไหม
<laughs> อาจารย์ต่อยกันเหรอ
เออ อาจารย์ต่อยกันหน้าโรงเรียนชอบ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่ โห ยกพวกตีกัน
<laughs> ยกพวกตีกันนะละหน้าโรงเรียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อย อิสวะ
อุ้ยอุ้ย โดนมัดอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยอินโน
เออ
อุ้ยโอ้โห เตะออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย เออ โอ้ย ใจเย็นเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น
อุ้ยอุ้ยโดนขัด อืม
อุ้ยใจเย็นวัยรุ่น อุ้ยใจเย็นวัยรุ่น
อุ้ยกันโอ้โห ทำไม ทำไมเดี๋ยวนะเหมือนมันมีสองหมัดอะ
เองเอ๋ย
หมัดหมัดซ้ายคุณกันไปแล้วใช่ไหมไม่ยังมีแบบว่า
กำลังจะสวนเลย
แม่งเอาหมัดขวาต่อยสวนอีกอะโคตรตกลงมันต่อยกี่หมัดวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไหมก็เกินไปนะไอ้เราอันนี้ปุ่มนี้วะอ๋ออ๋อนี่นี่วะ
อ๋อซูเปอร์แมนอืม
อืม
อ๋อซูเปอร์แมน
โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ก็เกินไปเอาไว้
<laughs>
โอ้อลังการเกินเอาไว้เอาไว้ใจเย็น โอ้ดูดิ
อ๋อซูเปอร์แมนไง
นี่สไปเดอร์แมน เฮ้ย เฮ้ย
เออ
โอ้ โห เด็กซันสเมธ โอ้ทำไมชุดมันเวอร์จังวะ เด็กซันสแมน
สามร้อยฮิต อืมนี่ไงออกนอกโลก
やりすぎたかな。
เออ เอ้า วาร์ปกลับมา
ไม่ไม่อาจจะแบบว่าตกไงตกลงมา
出番だ。遠慮すんな。
โอ้ยหัวแตก
想定済みだ。
เออสไปเดอร์แมนว้า
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ
もう降参か。短め。想定済みだ。
โดนลูกน้อง เอาเอา
โอ้ยเอาเอา ไหนอ่ะกดฟิสิกส์อยู่ไหนอ่ะ
คุณสไลด์ไปไหนอ่ะ
想定済みだ。
โอ้ย เกมนี้เหมือนไม่มีกฎฟิสิกส์อ่ะ
一芸だけじゃ。
ลบอัตลักษณ์ออกไหมนี่
อุ้ย
ヒーローは務まらん。
เอาไว้โดนลบอัตลักษณ์
โดนลบอัตลักษณ์ต้องกลับร่างเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เออโห ผลักออกไม้ลงมาอย่างนี้เลยเนี่ย
เอาไว้หลังหักเอาไว้หลังดอดแล้ว
対策済みだ。
แค่นี้ทำอะไรออกไม้ไม่ได้หรอกมา
<laughs> เอาไว้อย่าวิ่งไล่น่ากลัว
うろちょろすんな。痛いとこは
เฮ้ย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 
อุ้ยอืม
อุ้ย
อู้อู้อู้
โอ้ย
引くかよ。休んでおけ。想定済みだ。
เนี่ยโดนลบอัตลักษณ์แล้ว
よ。引くかよ。
ว่ะ
私が行くぞ。
เอ็น กันอยู่
อย่าลืมว่ามันมีสองหมัดอย่าลืมว่ามันมีสองหมัด
เออว่ะ
เขาปล่อยสองหมัดนะ
อือ
เขาต่อยทีสองหมัด
เออแล้วกันไม่ปล่อยเลยอ่ะ
かわすなよ。見込んでくる。ゼロではないか。
โอ้ย
見込んでくる。
โอ้ย โอ้ย เกมนี้คุณก็ยังมีลูกฮึดนะเนี่ย พี่ชนะไปสองเกมแล้วโมโนยังเอาคืนได้เกมหนึ่ง ลูกฮึด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกฮึดโมโนคุงได้ของจริง
นี่ไง
โอ้ย
เฮ้ยจะแพ้แล้ว เออโอ้โหต่อยสตีนอะไรขนาดนั้นอะ
<laughs>
หมัดเดียวก็ตายแล้วมั้งดูทรงอะ
เออถ้าโดนหมัด <laughs> หมัดออกมาให้โดนหมัดเดียวก็น่าจะตาย <laughs> นี่ต่อยมันแบบสามร้อยอ่ะสามร้อยฮิตอะไรเงี้ย
โอ้โห triple S
เฮ้ย ก็มันดีนะ